A เจ็ดร้อย นะคะ หรือว่า Samsung A เจ็ด สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะดู เห็นไหมเอ่ย อันนี้คือพองขึ้นมาเนี่ยแบตมันดันนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเรียบหน่อย เพราะฝั่งนี้ก็คือไม่มีบอร์ดเอ้ยไม่มีแบต ฝั่งนี้จะเป็นบอร์ดนะคะ มันก็จะไม่ไม่ไม่พองขึ้นมาจอไม่ดัน ส่วนฝั่งนี้ที่จอดันขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าแบตมันบวมนะคะ อันนี้ลูกค้าให้มาเปลี่ยนแบต และลูกค้าก็สั่งแบตมาเอง แต่คืออะไรลูกค้าสั่งมาผิด ตัวที่ลูกค้าสั่งมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแบตของ A เจ็ด สองพันสิบหก นะคะ คือ A เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะคะ ไม่สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ รุ่นของเขาจะเป็นรุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็น A เจ็ด สองพันสิบห้า นะคะ ซึ่งจะเป็นแพรคนละอย่างกัน ตัวนี้จะใส่กับ Samsung อี เจ็ด ได้นะคะ โอเคค่ะ มาดูแบตแล้วก็ลูกค้าบอกเอาของที่ร้านเลย เพราะว่าของลูกค้าสั่งมาไม่ตรงกันนะคะ ก็เลยจะมาผ่าให้ดู ตัวนี้เวลาผ่าเราต้องระวังตรงไหนบ้าง ระวังแพรจอ ระวังระวังจอจะขาด จอจะแตก ระวังแพรด้านล่าง เพราะว่าชุดพวกนี้จะมีแพรกดกลับอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็คือว่าเวลาปิดเปิดเครื่องเนี่ยมันจะบูตช้ามากๆเลย เพราะว่าเป็นเป็นรุ่นเก่าด้วย แล้วก็แบตเตอรี่มันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนาะ เมื่อกี้เราถอดจิ้มซิมเข้าจิ้มออกมันก็เลย restart ใหม่เลยขึ้นแบบนี้นะคะ แต่เครื่องเขาบูตเข้าหน้าหลักได้อยู่แต่มันจะช้านิดนึง เดี๋ยวเรามาดูว่าเปลี่ยนแบตใหม่แล้วมันจะไวขึ้นไหมนะคะนี่ แต่นี่ก็โชคดีหน่อยเพราะว่ามันผ่าแยกกันมาหมดแล้วเนี่ยเราก็จะถอดไม่ไม่ต้องเสี่ยงเท่าไหร่เนาะนี่ พอมันเห็นมันก็จะ ง่ายนิดนึง แต่จุดนี้ให้ระวังปุ่มปุ่มกดกลับ ถ้าคุณทำปุ่มกดกลับขาดนะคะเสมือนว่าคุณต้องได้เปลี่ยนแพรเขาใหม่ เพราะมันจะมาด้วยกันทั้งชุดเลย แพรกดกลับนี่จะมาด้วยกันทั้ง แพรตูดชาร์จ แพร small นะคะ เป็นแพรชุดเดียวกัน ซึ่งจะทำให้งานเพิ่มแล้วก็ต้นทุนเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ถ้าใครถอดไม่ระวังนะคะ เพราะเวลาเราผ่าจอขึ้นมาแบบนี้ ตัวกาวเนี่ยค่ะ ที่มันติดอยู่ตรงเนี้ย มันจะดึงเอา แพรปุ่มติดขึ้นมาด้วย เวลาถอดก็ต้องระวังนะคะ แล้วถ้าจอดันแบบนี้ถามว่าเสี่ยงไหมเวลาถอด เวลาถอดก็เสี่ยงเหมือนกัน ซึ่งถ้าจอดันแบบนี้ ร้อนไปก็เสีย ถูกไหมคะ ร้อนมากก็ไม่ดี ต้องเอาอุณหภูมิพอดีนะคะ แต่นี่คือเครื่องเขาเนี่ยมันบูตช้าอย่างนี้เครื่องมันก็จะอุ่นๆอยู่ อันนี้เราก็ยังไม่ได้เป่านะ เราจะค่อยเฉือนไปก่อนนะคะ ส่องดูก่อนว่าแพรปุ่มมันติดขึ้นมาด้วยหรือเปล่า นี่ค่ะ ต้องค่อยๆเลาะดู คือนี่กาวมันมันอ้านานแล้วเนาะ กาวมันหลุดหมดแล้วเนี่ย มันก็จะง่ายหน่อย บางคนเนี่ยบวมได้มากกว่านี้อีกนะ บางเครื่องที่มา อันนี้ก็จะนานๆทีเห็นนะคะ เพราะว่า ถ้าแบตเสียอย่างเดียวก็น่าซ่อมอยู่ แต่ถ้าจอเสียด้วยคนไม่ค่อยซ่อมเท่าไหร่รุ่นนี้ เพราะว่าจอมันแพง แล้วก็เป็นรุ่นเก่าด้วยนะคะ โอเค ฝั่งนี้ก็คือแพรปุ่มปลอดภัยแล้วนี่ โอเค มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งหนึ่งอาจจะใช้น้ำยาช่วยสักนิดหนึ่งนะคะ น้ำยานี่มันจะระเหยไปเองนะคะ เราใช้ล้างบอร์ดล้างอะไรได้นะคะ ค่อยๆเลาะไป มาดูฝั่งนี้สิ ตัวนี้แพรจะอยู่มุมนี้ ด้านข้างนะคะ เวลาใช้พลาสติกเฉือนก็เอาแบบบางๆเลยนะ เพราะพวกนี้หนาไม่ได้ นี่ค่ะ เราต้องมองตามเส้นกาวที่มันขึ้นเนี่ย เส้นกาวพวกนี้ออกแล้ว ดูซิว่าถ้าเราไม่เป่ามันก็จะออกได้หมดไหม อันนี้จะกดดันนิดหน่อยนะคะ ช่วงตีโค้ง <laughs> ก็คือช่วงนี้ โอเค มาดูฝั่งนี้สิ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ว่าจอบางมากค่ะ แต่เจ้าของเครื่องนี้รักษาเครื่องได้ดีนะ รุ่นนี้มาแบบสภาพยังสมบูรณ์มากเลย บางคนมาเนี่ยโอ้โห แต่ว่ารุ่นนี้ก็คือเคสมันแข็งแรงเนาะ มันก็เลยจะไม่ค่อยเป็นรอยเท่าไหร่ ส่วนมากจะเห็นแต่จอแตกกันเยอะ นี่ก็ต้องใส่กาวจากข้างหลังเข้าไป ใส่น้ำยาเข้าไป ใส่น้ำยาจากอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ให้มันซึมเข้าไปฝั่งนี้ สังเกตนี่ อันนี้เนี่ยมันชอบหลุดติดขึ้นมา อันนี้คือแพรกดกลับนะคะ นี่ค่ะ อันนี้มันไม่ได้ขาดนะ มันดันขึ้นมาเพราะว่า มันติดมากับจอกดกลับ นี่ค่ะ เรากดลงอย่างนี้ก็ได้ อันนี้ถึงจุดที่ต้องระวังอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือแพรจอนะคะ เราต้องดูก่อนว่าแพรเขาอยู่มุมไหนให้แน่ชัด แต่จำได้ว่าแพรมันจะอยู่ข้างนี้นะคะ ดูก่อนว่าผ่าไปถึงใกล้ถึงแพรจอหรือยัง จุดนี้คือต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เสียวแพรด้านข้างนี้เนาะ แล้วก็ต้องค่อยๆเลาะลงมา ฝืนมากไม่ได้นะ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ต้องดูตำแหน่งพลาสติกที่เราใส่เข้าไป จะใส่เยอะ ใส่เข้าไปยาวไม่ได้นะ เพราะว่ากลัวมันไป ตัดแพรจอนะ อันนี้เราจะแค่ผ่าให้โดนเส้นกาวเฉยๆ เสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็คือเสียงกาวจากด้านหลังนะ อันนี้กาวมันเหนียวกาวเราเอาออกเปลี่ยนก็ได้ ผ่าไปลุ้นไปเนาะ ตอนนี้ก็คือผ่าออกได้แล้วนะคะ หลุดหมดแล้ว อันนี้ก็คือลุ้นไปว่าจอจะแตกจะขาดหรือเปล่า อันนี้จอปกตินะคะ นี่มาดูว่าผ่าเสร็จแล้วเป็นยังไงค่ะ นี่ค่ะ ที่เราผ่ากันยากๆเนี่ย เพราะว่าด้านหลังเนี่ยฉากจอเนี่ยมันมีกาวเยอะเลยเนี่ย แล้วกาวมันก็แห้งด้วยนี่ เห็นปะ มันเป็นพลาสติกแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อน เพื่อที่จะถอดแบตนะคะ เพื่อจะถอดแบตถอดจอค่ะ ดับเครื่องให้เรียบร้อย แพจออยู่มุมนี้ อ่า นี่ค่ะ ถอดซ็อกเก็ตจอออก นี่ค่ะ จอมันบางมากตัวเนี้ย นี่ ที่เราเฉือนไปในเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็คือเสียงกาวที่อยู่ข้างหลังนี่แหละเนี่ย ต้องเบามือที่สุดเลยเนี่ย เห็นไหมคะ เฉือนไปมันก็จะมีเสียง เราก็คิดว่าจอข้างในลั่นแล้วเนี่ย เฉือนไปมันก็แก๊บก๊อบแก๊บ แล้วก็ที่ให้ระวังจุดสำคัญก็คืออันนี้ บางคนนี่ ถอดจอไม่แตกแต่ว่าจะเฉือนพวกนี้ขาด อันนี้มันแค่กาวมันหลุดเฉยๆนะคะ เพราะมันหลุดขึ้นติดขึ้นมากับจอเนาะ นี่แพรจะอยู่ตรงนี้ นี่ เป็นแพรชุดเดียวโค้งมากับพวกแพรชาร์จแพรสมอนี่นะคะ โอเค ทีนี้เราก็มาเอาถาดซิมออกค่ะ เอาถาดซิมออกแล้วก็ถอดเครื่องได้เลยค่ะ เอาถาดซิมออก ถอดน็อต ไม่ใช่ถอดเครื่องได้เลย ต้องถอดน็อตก่อนนะคะ ปุ่มโฮมกับตะแกรงลำโพงหน้า น็อตเราก็ถอดออกทั้งหมดเลย ดูสังเกตตรงกลาง ตรงกลาง แบตมันดันจัดเห็นไหมคะ ซึ่งแบตมันอยู่ฝั่งนี้มันก็เลยดันขึ้นจอมันก็เลยดันขึ้นมา แต่ฝั่งนี้ไม่มีแบตนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นบอร์ด มันก็เลยไม่ขึ้น มันขึ้นแค่ฝั่งเดียว รุ่นไหนที่ หน้าจอแข็งแรงก็จะดันฝาหลัง รุ่นนี้เคสหลังมันแข็งมันก็เลยดันหน้าจอนะคะ สังเกตให้ดีไม่ใช่ว่าเฉพาะรุ่นนี้นะ เราต้องสังเกตให้ดีเวลาเราใช้ไปนานๆน่ะ ถ้าของใครฝาหลังนูนๆแปลกๆ มีแสงไฟหรือว่าเคาะแล้วมันเสียงปุ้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 งเหมือนแบตดันอย่างเงี้ย ให้ดูเลยว่า แบตบวมนะคะ มันแล้วแต่รุ่นบางรุ่นก็จะ อย่างตัวเนี้ยโครงหลังมันแข็งมันก็จะดันหน้าจอ ถ้าอย่างพวก เอ ห้าสอง ห้า จี อ่ะ พวกนั้นจะฝาหลังมันอ่อนมันก็จะดันไปที่ฝาหลังเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูแบตเตอรี่ ถอดขั้วแบตออก นี่ ที่เตือนปุ่มเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เป็นชุดเดียวกันมาแบบนี้เลย นี่ ทั้งชุด ถ้าทำขาดหน่อยนึงนี่นั่นแหละ งานยาว <laughs> ก็เลยต้องระวังหลายจุดเลย โอเค ถอดแบตเตอรี่ออกมาแล้วนี่นะคะ Samsung A เจ็ดร้อย นะคะนี่ แบตที่ตรงรุ่นนะคะ แต่อันนี้เนี่ย <laughs> A เจ็ดหนึ่งศูนย์ ก็เลยใส่ไม่ได้ ดูไหมตำแหน่งแพรก็ยังไม่เหมือนกันเลย โอเคค่ะ ทีนี้เราก็จะใส่แบตใหม่ แบตใหม่เนี่ยเราก็ต้องติดกาวสองหน้าให้เขาหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่เข้าไปบางทีมันขยื่นเนี่ย มันจะล้างตรงเนี้ยขาด เนี่ยแพรพวกนี้มันจะขาดง่ายนี่ค่ะ ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องติดกาวสองหน้าให้เขาด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แบตมันขยับ ถ้ามันสั้นกว่ากันนิดนึง ถ้ามันล้างลงมาแพรพวกนี้จะขาด โอเค เสริมกาวสองหน้าก่อนค่ะ ติดเพื่อที่จะให้กาวให้แบตมันไม่ขยับนะนี่ค่ะ ทีนี้เราก็มาประกบลงเคสเขาได้เลยค่ะ จะสังเกตเมื่อกี้พองตรงกลางเลย นี่ก็จะลงสนิทดีนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้ใส่น็อตเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเทสจอนะคะ ที่ถอดไปเมื่อกี้สมบูรณ์ดีหรือเปล่า นี่ค่ะ มาดูว่าแบตใหม่ จอขอบข้าง ลงสนิททุกทุกฝั่งทุกด้านนะคะนี่ค่ะ ทีนี้อย่าลืมปุ่มโฮม ตะแกรงลำโพงหน้า ถาดซิมอันนี้เรายังไม่ได้ลงกาวนะคะ จะใส่พวกนี้เราก็ต้องติดกาวสองหน้า ติดกาวไว้ก่อน เพราะว่าการมันหลุดค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ Samsung A เจ็ด สองพันสิบห้า นะคะ หรือว่า A เจ็ดร้อย นะคะ ที่แบตเตอรี่บวมดันข้างเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ลงสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของร้าน NongYhok Mobile ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ